ยายทองสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งบักพริกต้นเก่าที่เฮาบ่ควรมองข้ามเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ายายทองก็เคยมองข้ามเขามาแล้ว บักพริกต้นเก่ายายทองนี่ยายทองที่แรกยายทองตัดถิ่มเนาะจ้ะเนาะว่ามันเป็นใบเหลืองใบด่างจังซี่แหมเพื่อน มันเป็นใบเหลืองใบด่างยายทองก็เลยตัดทิ้ง มึงดู จากที่ยายทองตัดเขาถิ่มเนาะจ้ะเนาะเขาแตกขึ้นมาใหม่ตามตอเนาะจ้ะนี่ แตกขึ้นมาบักหลายแหนงได้เพื่อนแตกขึ้นมาแบบหลายเลยจ้ะ ตั้งแต่หน้าฝนได้จ้ะนี่ตั้งแต่หน้าฝนพศหกสิบหกเนาะ ยายทองตัดถิ่ม แต่ว่าบักพริกอยู่หม่องนี้มันจะได้นี่ละจ้ะนี่ปีปีที่สามเลยเด้เพื่อนๆยายทองก็เที่ยวตัดเขาถิ่มเนาะ ตัดเขาถิ่มเขาก็แตกมาใหม่สาเหตุที่ยายทองตัด คือเขาเป็นโรคใบเหลืองใบด่างไหมจ้ะยายทองก็เลยตัดถิ่มเบิดตัดจำเงาจำกอเลยเด้เพื่อนๆจงไว้จงไว้ต่อสั้นๆไหมจ้ะ จงไว้ต่อสั้นๆบัดนี้บ่เคยคิดว่าสิเอา บ่เคยคิดว่าสิได้ จังใดเขาจังมาเกิดมายายทองมาสวนนะจ้ะยายทองซ้อมมองเออบักพริกมันคือบ่ตายมันคือเกิดขึ้นมาอีกว่าซั่นจ้ะยายทองก็เลยได้มา พรวนดินหัวกันพรวนดินให้หมู่บ้านนี่จ้ะนี่พรวนดินแล้วก็เอาขี้หมูมาหยอดให้เนาะจ้ะนี่เนาะเห็นว่าเขายังมีผลประโยชน์อยู่เขาเป็นตะได้กินอยู่จังสิแม่จ้ะยายทองก็เลยมาดูแลบำรุงรักษาเอาเพื่อนๆนี่ยายทองก็สิมาเก็บด้วยจ้ะนี่ สิเก็บไปใส่ซุปบะเขียสิเก็บไปใส่ป่นปลาแล้วนี่หน่วยแบบนี้เฮาก็เก็บกินได้หน่วยแบบนี้ก็แก่แล้วเด้เพื่อนนี่นี่ แก่แล้วเด้จ้ะนี่ถ้าเฮาสิใส่ป่นปลาใส่บักพริกดิบนี่รุ่นนี้ล่ะจ้ะพอดีเลยนี่เนาะ นี่ล่ะจ้ะสาเหตุหนึ่งเด้อเพื่อนๆคันมีเพื่อนๆมีบักพริกต้นเก่าต้นแก่ที่มันต้นแก่คิดว่าสิปลูกใหม่ให้เพื่อนๆตัดต่อลองมึงเด้อจ้ะตัดเพียงกับหน้าดินเลยเด้อจ้าเพื่อนๆตัดให้มันเพียงกับหน้าดินเลยแล้วเขาสิแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้แหละจ้ะ เขาสิแตกขึ้นมาใหม่งามๆแบบนี้แหละจ้ะมึงดู แตกขึ้นมาใหม่ย่างใบบ่มีใบเหลืองเลยเด้อจ้ะบัดนี้บ่มีใบเหลืองเลยเห็นบ่ นี่กินเบิดปีก็บ่เบิดจ้ะนี่กินเบิดปีก็บ่เบิดอันนี้เป็นบักพริกสองปีแล้วเด้อเพื่อนๆยายทองได้ตัด ต่อบ่ บ่บ่เคยคิดว่าสิเอาไหมจ้ะแบบสิตัดให้เขาตายไปเลยแหมเพราะว่าเขาใบเหลืองจังซี่แหมจ้ะดู จากการตัดเนาะจ้ะเนาะจากการที่ยายทองตัดเขาถิ่ม เขาก็เลยบ่อยาก เขาก็เลยบ่อยากตายเนาะจ้ะเนาะเขาก็ทนทาน ดู นั่นเงาเขาจ้ะเขาสิแตกขึ้นมาใหม่เพื่อนเขาสิแตกขึ้นมาใหม่บักหลาย ต้นแต่ละต้นนี่เขาสิแตกเงาขึ้นมาใหม่แตกแหนงขแขนงขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ ยายทองก็เลยเอาความรู้ใหม่ๆมาบอกเพื่อนๆเนาะจ้ะว่าตอบักพริกต้นพริกกระตัดตอได้แต่งตอได้เนาะจ้ะเนาะ